แนะนำเครื่องตัดสิเกอร์ทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง7 4เซนติเมตรเมตร0และกะ็เมตรหเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและร้านป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสิเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเน็ต ด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างมีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้เพร้อมมีไฟสัญลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณาภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจาก Tinec ท,ที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่ เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดียิ่งขึ้นทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดปุ๋สามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องสาเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีหนึเพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้าน้ต้ทั่วไป ใช้กับงานไดคัดฉลากสินค้างานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดที่ตันเฟอร์สำหรับติดเสื้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการิเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำทีเน็ตรุ่นใหม่ล่าสุด